โรงพยาบาลพญาไท 3 จัดกิจกรรม ข้อสำคัญ คนสำคัญครั้งที่ 7 แทนคำขอบคุณสำหรับผู้ได้รับการผ่าตัดข้อ รวมถึงผู้ที่กำลังจะเข้ารับการผ่าตัด ซึ่งถือเป็นครอบครัวพญาไท 3 ดังนั้นการจัดกิจกรรมขึ้นเป็นประจำทุกๆ ปี จึงเปรียบเสมือนการกลับมารวมตัวกันของครอบครัวคนรักข้ออีกครั้ง และยังเป็นการกระตุ้นด้านการดูแลสุขภาพ หลังการผ่าตัดข้อเข่าด้วยค่ะ
ก็ทางโรงพยาบาลพญาไท 3เราเนี่ยได้จัด งานครอบครัวคนรักข้อมาทุกปีครับ ปีนี้ก็เป็นการจัดปีที่ 7 ครอบครัวคนรักข้อครับในงานชื่อธีมว่าข้อสำคัญของคนสำคัญ วันนี้ก็จะมีกิจกรรมหลายอย่างตั้งแต่ตรวจสุขภาพครับแล้วก็มีการออกกำลังกายการกายภาพบำบัดนะแล้วก็ นอกจากนี้ก็มีงานเรื่นเริงก็มีนะครับมีดนตรีจากคุณสมศักดิ์ซึ่งจะเป็นกีตาร์มือเดียวเนี่ยก็จะมาเล่นกีตาร์ให้เราฟัง จริงๆแล้วผมว่าเรื่องข้อนี่เป็นเรื่องสำคัญ แล้วก็การที่คนเรามีอายุมากขึ้นจากปัจจุบันเนื่องจากสังคมเนี่ยทางการแพทย์เจริญขึ้นมีนั้นคนอายุยืนมากขึ้นปัจจุบันคนอายุเฉลี่ย 70 กว่าถึง 80 แล้วอนาคตจะเป็น 80 ถึง 90 เพราะฉะนั้นเนี่ยพออายุมากข้อก็มีโอกาสเสื่อม มีปัญหาอะไรก็ติดต่อได้ที่โรงพยาบาลพญาไท 3ทุกเวลาครับก็เราก็ยินดีดูแลท่าน ให้มีข้อเข่าที่ดีครับอยากให้ทุกคนมีความสุขแล้วก็มีสุขภาพข้อเข่าที่แข็งแรงครับ
สำหรับครอบครัวคนรักข้อที่เข้าร่วมงานนอกจากจะรับคำแนะนำการดูแลข้ออย่างใกล้ชิด จากนายแพทย์กิรติเจริญชนวนิชแพทย์ผู้เชี่ยวชาญสถาบันผ่าตัดเปลี่ยนข้อเทียม ผู้เข้าร่วมกิจกรรมยังได้ตรวจสุขภาพฟรีในงานอีกด้วยนะคะ